สวัสดีครับ เนื่องจากว่าผมอะจะไปต่อใบอนุญาตครับ เป็นใบอนุญาตรถส่วนตัวครับ จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปีนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยครับขอเกริ่นก่อนนะครับว่าถ้าเปลี่ยนชนิดชั่วคราว สอง ปีเป็น ห้า ปีเนี่ย คือเราไม่ต้องไปอบรมครับ เราใช้ใบรับรองแพทย์ที่มีอายุไม่เกิน หนึ่ง เดือน ก็สามารถที่จะจองในแอปพลิเคชัน แล้วก็ไปทำใบขับขี่ได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปีเนี่ย ใบรับรองแพทย์เราไม่ต้องใช้ครับ ในเรื่องเอกสารเนี่ยจะสะดวกที่แตกต่างคือต้องมีการผ่านการอบรมผ่านระบบ e-learning ก่อน เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าผมจะต่ออายุส่วนบุคคล ห้า ปีเป็น ห้า ปี ผมก็ต้องอบรมผ่าน e-learning นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนอบรม e-learning ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google ครับ แล้วผมก็จะเสิร์ชว่า e-learning ครับ e-learning ใบขับขี่ครับ เราก็จะเจอครับนี่ครับเป็นเว็บแรกเลยนะครับ กรมการ ขนส่ง ทาง บก ระบบการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถครับ เราคลิกเข้าไปได้เลย เนื่องจากมันเป็นโควิดอะเนาะครับ ทางกรมขนส่งเนี่ยก็เลยให้มาลงทะเบียนแล้วก็อบรมผ่านออนไลน์ได้เลยครับ เนี่ยพอเราเปิดเข้าหน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นมี สอง ปุ่มให้เราเลือกนะครับ จะมีตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์ และอันที่สองครับ ปุ่มสีเหลืองครับ ลงทะเบียนเข้ารับการอบรมแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่างๆนะครับ จะมี สี่ ขั้นตอนนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็คือคลิกปุ่มเข้ามาลงทะเบียนการอบรม แล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆนั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นการเรียนรู้ครับ เป็นการชมวิดีโอการอบรมตามที่เลือก อันดับที่สามก็จะเป็นการยืนยันตัวตนโดยกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีเลขที่ใบอนุญาตขับรถด้วย อันดับที่สี่ก็จะเป็นปุ่มที่ผมพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะมีปุ่มตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์ครับ หลังจากนั้นเรากรอกข้อมูลได้เลยครับ อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตเบลอข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ อันนี้เราก็เลือกวันออกใบอนุญาตขับรถครับ และก็วันสิ้นอายุใบอนุญาตขับรถครับ ก็คือวันหมดอายุของบัตรนั่นเอง เรียบร้อยครับ แล้วก็เลือกการอบรมครับ ก็จะมี สาม แบบนะครับ มีการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนตัวครับ ก็จะมีพวกรถยนต์ รถยนต์สามล้อ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ครับ อันที่สองก็จะเป็นการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถขนส่งครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่แบบคนทั่วๆไปแน่นอน สุดท้ายที่การอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถสาธารณะครับ เช่น รถยนต์สาธารณะ รถยนต์สามล้อสาธารณะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ เรียกง่ายๆก็อย่างเช่นแท็กซี่สามล้อวินอะไรอย่างนี้ครับ ผมก็เลือกไปที่อันแรกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรียบร้อยแล้วครับ เรากดไปที่ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการรับชมวิดีโอการอบรมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มเรียนแล้วนั่นเองนะครับผม กรมการ ขนส่ง ทาง บก ระบบการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล หนึ่งชั่วโมงครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะมาบรรยายเรื่องเทคนิคการขับรถและก็มารยาทนะครับ ผมชื่อนายพีระเดชดำชื่นครับ มาจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ
เราสามารถคลิกที่ปุ่มทางด้านขวากรุณาตอบคำถามให้ครบทั้งสามข้อและหลังจากวิดีโอจบจะมีปุ่มด้านล่างนี้ให้คลิกเพื่อกรอกข้อมูลยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
สมิธเต็ม และก็ผ่านจาก ฝึกเทคนิคการขับขี่ปลอดภัยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันก็เป็นครูฝึกสอนขับรถยนต์อยู่ที่ศูนย์สอนขับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมา บรรยายให้ท่าน
เมื่อเราเรียนรู้เรียบร้อยครบจบคลิปหนึ่งชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูล เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างการดูคลิปวิดีโอ learning เนี่ย มันจะมีสามข้อให้เราตอบระหว่างการดูครับ เพราะฉะนั้นเราอะห้ามข้ามเลย เราต้องดูให้จบเพื่อที่เราจะได้ตอบนะครับ มันจะโผล่มาสามข้อ โผล่มาทีละข้อนะครับ เราต้องดูตลอดทั้งคลิป แล้วก็ตอบให้ครบทั้งสามข้อครับ เราถึงจะกรอกข้อมูลตรงนี้เราก็จะผ่านได้ครับ ผมก็จะเริ่มกรอกเนาะ นี่ครับก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนแล้วก็เลขที่ใบอนุญาตขับรถครับ ก็คือเลขใบขับขี่นั่นเองนะฮะแล้วก็กดที่เสร็จสิ้นการอบรมเนี่ยครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการจบหลักสูตรการอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถเรียบร้อยแล้วครับ จบ เนี่ยครับวันนี้ผมอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะลองตรวจสอบสถานะการอบรมออนไลน์ดูครับ ผมก็ใส่ข้อมูลไปเหมือนเดิม ตรวจสอบสถานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่าผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ